ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาอยู่กันที่โซนกระบะบ้างนะคะ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ เรามีหมดนะ Isuzu Toyota มีหมดเลยนะคะ และวันนี้ขอพาดูรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหารถที่แบบฟรีดาวน์นะคะผ่อนเบาๆเพียง แปดพัน กว่าบาทสำหรับกระบะ สี่ ประตูคันนี้นะคะ เป็นพี่ ISUZU D-Max สี่ ประตูนะคะ ตัว หนึ่งจุดเก้า S นะคะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ให้ดูว่าลงแม็กยางใหม่ให้แล้วนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถไปทำมาหากินนะคะ ไปวิ่งงานนะคะ หรือว่าจะเอาไว้ใช้กับครอบครัวก็ได้นะคะสี่ประตูก็นั่งได้สบายๆนะคะ และคันนี้ประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนเลยทุกคนนะคะ กับรถปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ แปดหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า S นะคะ หนึ่งจุดเก้า ดีเซลนะคะ ไฟหน้าได้ฮาโลเจน ไฟตัดหมอกให้ด้านล่างนะคะ เครื่องยนต์ทุกอย่างเดิมหมดนะคะ น็อตเดิมๆ เดิมทั้งคันนะคะ ยกเว้นแม็กยางนะคะ ที่ลงให้ใหม่ทุกคนนะคะ รถกระบะเท่ๆนะคะ ลงแม็กลงยางใหม่ๆ คือจะสวยมากๆ คันนี้ก็ถูกระเบียบนะคะ กระจกด้านข้างค่ะ ปรับพับไฟฟ้าไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ที่แก้มข้างตรงนี้แล้วนะคะ ตัวแคปโฟนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นมือจับโครเมียมด้วยนะ ที่ประตูทั้งสี่บาน กันศาสตร์นะคะ มีมาให้ครบเลยนะคะ All New โฟร์ D-Max นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่มุมด้านหลังเลยดีกว่าค่ะ สำหรับด้านหลังคันนี้ให้ดูกันนะคะ ก็อาจจะติดมุมนิดนึงนะทุกคน นะคะ เป็นรถสี่ประตูนะคะ คันนี้ยังไม่ได้จัดทรงโหลดนะ เป็นเดิมๆเลยนะคะ ใส่แม็กยางใหม่ให้เท่านั้นเองนะคะ ด้านหลังก็เบสิกเลยนะคะ ไฟฮาโลเจนนะคะ เป็นไฟดีไซน์สวยๆนะคะ ของรุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ All New D-Max เลยนะคะ และนี่คือ Max Liner ค่ะ D-Max Accessory ตรงรุ่นแบบนี้มาให้เลย เดี๋ยวทำความสะอาดขัดเคลือบสีให้นะคะ เนี่ยยางอะไหล่ด้านล่างและทุกอย่างคืออยู่ครบนะคะ สำหรับภายในนะคะ ที่นั่งผู้โดยสารเป็นยังไงมาดูกันค่ะ นี่เลยนะคะ ภายในนะคะ อันนี้เรานะคะก็จะได้บรรยากาศนะคะ โปร่งโล่งสบายแบบนี้มาให้นะคะ ได้เบาะชุดเดียวกันลายเดียวกัน อันนี้ถอดเบาะไปทำความสะอาดให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ให้นะคะ ให้เรียบร้อยเลยทุกคนนะคะ ตรงกลางคอนโซลนะคะ นี่ชุดเบาะนะคะ ก็จะเป็นชุดเบาะทรงสปอร์ตแบบนี้ ซูมเอาให้ดูนะคะ เป็นเบาะทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ ได้พวงมาลัยถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส Airbag นะคะ ตรงกลางนะคะ ก็เป็นตัว S เลยนะ มีช่องเสียบแผ่น ซี ดี ช่องเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ให้ครบเลยนะคะ นี่นะคะ มี Airbag ทุกอย่างให้พร้อมใช้งานนะคะ ก็เป็นทุกอย่างทุกระบบนะคะ ก็ มีความพร้อมนะคะ ให้ได้ใช้งานกัน สำหรับทุกคันนะคะที่ตั้งใจคัดมาให้ นี่ค่ะก็ book service ติดรถมาให้ภาษีพรบนะคะ เราเตรียมไว้ให้แล้ว คันนี้ได้ขับเกียร์ธรรมดานะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่เป็นสายลุยนะคะ อยากได้รถไปทำมาหากินกันอยู่แล้วนะคะ ฝากกันไว้ด้วยกับพี่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า นะคะ คันนี้ก็เข้ามาใหม่ เดี๋ยวเราเช็คทุกอย่างให้พร้อมใช้งานกันนะคะสำหรับคันนี้ก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะ D-Max สี่ประตู S หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ วันนี้ราคาประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนเลยนะคะ เพื่อนๆเอาไปเลยที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และผ่อน เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ กับเราได้ที่ แปดพันหกร้อยแปดสิบเก้า บาท ได้สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดอ่านะคะ อีกหนึ่งคันนะคะ ก็จัดชุดแม็กให้นะคะ หล่อๆเลยนะคะ เดี๋ยวเตรียมความพร้อมให้ทำสปาให้นะคะ รถจะหล่อขึ้นกว่านี้เยอะเลยทุกคนนะคะ อันนี้คือ เป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ที่จัดมาให้เพื่อนๆอยากได้คันไหนบ้าง ว่ามาเลยนะคะ ยังมีอีกหนึ่งคันค่ะ ยังไม่ได้จัดทรงอ่ายังไม่ได้ลงแม็กให้นะคะ เดี๋ยวจะลง YouTube ไปให้ด้วยแล้วกันเป็นสเปคให้ลูกค้านะคะ ยังไงนะคะ ฝากกันไว้ด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ อยากได้คันนี้ติดต่อช่องทางนะคะ ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ